สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพามารู้จักกับวัดเจดีย์ไอ้ไข่ อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่เป็นที่รู้จักกันดีของเมืองนครศรีธรรมราชเลยนะคะ
วัดเจดีย์ หรือรู้จักกันในชื่อของวัดไอ้ไข่ ตั้งอยู่ที่ตำบลฉลอง อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช เมื่อก่อนนั้นเคยเป็นวัดร้าง ตำนานว่าสร้างมาแล้วมากกว่าพันปี เหลือเพียงเจดีย์โบราณที่อยู่ตรงบริเวณโบสถ์ในปัจจุบัน จนเมื่อประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ก็ได้มีการบูรณวัดเจดีย์ขึ้นมาใหม่ ทำให้มีพระภิกษุเข้ามาอยู่ประจำวัด และเป็นที่ประดิษฐานของพ่อท่าน พระพุทธรูปเก่าแก่ที่อยู่มาตั้งแต่ยังเป็นวัดร้าง สิ่งที่ทำให้วัดนี้เป็นที่รู้จักกันอย่างมากมายนั้น ก็คือไอ้ไข่วัดเจดีย์หรือตาไข่วัดเจดีย์ คือรูปไม้แกะสลักของเด็กชายอายุประมาณสิบขวบ ที่ตั้งอยู่ในศาลาวัดเจดีย์ เชื่อกันว่ามีวิญญาณศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ ทำให้กลายเป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านตั้งแต่บริเวณใกล้ๆวัด ไปจนถึงต่างจังหวัดในแถบภาคใต้เลยทีเดียว
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่วัดเจดีย์ไอ้ไข่นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลฉลองอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชหรือที่ใครหลายคนเรียกว่า วัดไอ้ไข่หรือวัดตาไข่ค่ะ
ค่ะตรงกลางนี้นะคะก็จะเป็นลูกนิมิตและฝั่งซ้ายขวาสองข้างนะคะ ก็จะเป็นรูปของ ไก่สองตัวค่ะ
กฐินกับ สามัคคีไอ้ไข่วัดเจดีย์ได้นะครับอ่าก็นี้พรุ่งนี้ก็มี
ค่ะนี่นะคะก็จะเป็นเรือพระของวัดเจดีย์ไอ้ไข่นะคะ
ค่ะในแต่ละปีนะคะ ก็จะมีประกวดความสวยงามของเรือพระนะคะ แล้วก็มีการชักพระของแต่ละปีค่ะ
ค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่สำหรับเสี่ยงเซียมซีนะคะ พอเสี่ยงเซียมซีเสร็จแล้วก็จะมาดูหมายเลขได้ทางฝั่งนี้ค่ะ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดแก้บนนะคะ คนส่วนมากนิยมแก้บนด้วยการจุดประทัดหรือว่าถวายไก่นะคะ
ค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นป้ายที่อยู่กับลูกประทัดนะคะจะอยู่ในกล่องประทัดเป็นตัวเลขที่ว่าเวลาคนจุดประทัดแก้บนเสร็จแล้วก็จะนำตัวเลขนี้ค่ะไปแทงหวยนะคะ ไปซื้อเบอร์ค่ะประมาณนั้นเป็นความเชื่อของชาวบ้านค่ะ ค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นท่อนไม้ตะเคียนนะคะ คนจะนิยมมาถูเพื่อขอเลขค่ะ